สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดมหาสารคามมากๆเลยนะ มาสั่งนะคะของรับไหว้นะคะ ชุดของรับไหว้นะคะ ของคุณผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ที่ทำเป็นของรับไหว้ได้นะ นี่ค่ะ อันนี้ของแท้ของจริงเลยค่ะ สวยๆค่ะ ผ้าลายขอนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าไหมนะคะ เนื้อผ้าไหมลายขอนะคะ เป็นผ้าถุงหรือว่าเป็นผ้าตัดเสื้อตัดชุดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผืนใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะดูสิ สีชมพูบานเย็นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยเดี๋ยวให้ชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงก็สวยนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ชมนะคะ นะคะตัดเป็นผ้าถุงที่สวยมากๆเลยค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงได้นะคะ เป็นเสื้อได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะเนี่ยค่ะ สีชมพูบานเย็นค่ะหนึ่งผืนแล้วก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะผืนนี้คือสวยมากเลยสิ ราคานะคะ ราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าขาดูค่ะ ราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใส่เป็นผ้าถุงนะคะ หรือว่าไปตัดเสื้อได้นะคะ สวยมากเลยนี่ค่ะ คุณลูกค้าซื้อเป็นของรับไหว้นะคะ ลูกค้าสั่งซื้อเป็นของรับไหว้นะคะ สวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีผ้าสโลงด้วยนะให้ชมนะคะ นี่แล้วก็มีผ้าสโลงนะคะ ซื้อเป็นของรับไหว้นะคะของ
สี่ศูนย์
อของผู้ใหญ่ท่านใช้นะคะ
สี่
สวยๆมากๆเลยค่ะ
หรือแล้ว
นี่ สวยมากเลย นี่ค่ะ ผืนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ พร้อมนุ่งพร้อมใส่เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้านะคะ ที่นุ่มสวมใส่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นุ่งได้เลยนะคะ ผืนใหญ่มากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่เนาะช่วงนี้คือเหมาะมากๆเลยค่ะ ลมออกแล้วเนาะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูสีดูสีสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ จากจังหวัดมหาสารคามนะคะนี่ค่ะนี่ของรับไหว้งานแต่งจ้าของรับไหว้งานแต่งนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก หรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ สวยๆเยอะแยะหลายแบบเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ นี่จ้ะ ของรับไหว้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ดูผ้าไหมสวย ค่ะ ขึ้นไฟขึ้นเงามากดูสิสวยมากๆเลยค่ะ ตัดเสื้อเนาะนี่แหละค่ะที่นุ่มนะคะ ตัดเสื้อนะคะ ตัดเสื้อสุขายนะคะ ที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะดูสินี่นี่ค่ะ นี่สวยเห็นไหม <laughs> นี่ค่ะแต่พอดีสวยขับผิวดีนะคะเนี่ยค่ะเนาะจะเป็นผ้าฝ้ายตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ตัดเป็นชุดก็สวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็สีชมพูบานเย็นนี้ก็สวยชอบ สีนี้ก็สวย ดูสิสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ และต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ มีอะไรให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ยังไงก็ add ไลน์เข้ามานะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ หรือว่าโทรมานะจ๊ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ หรือเข้าไปกด กดติดตามอยู่ที่เพจแม่มะลิผ้าไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีสินค้าให้เลือกให้ชมหลากหลายเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ จะไปใช้ในโอกาสอะไรนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษาหารือกันก่อนได้เนอะมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ